สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกกันนะคะ บรรยากาศน้ำตกนะคะก็ สดชื่นนะคะ ใกล้บ้านมากๆเลยนะคะสำหรับน้ำตกนี้นะคะ วันนี้เราก็มีเครื่องดื่มนะคะ เล่นน้ำตกจนเหนื่อยแล้วนะคะ วันนี้มีเครื่องดื่มมาด้วยนะคะ เตรียมเครื่องดื่มมาเรียบร้อยจากบ้านนะคะ มาปิกนิกนะคะ วันนี้ก็จะมีตัวนี้ค่ะ ขาประจำนะคะ กินแล้วไขมันเซลลูไลท์นะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ไขมันเซลลูไลท์ต้นขานะคะ ต้นแขนต้นขานี่ไม่ได้เลยนะคะ เราก็จะต้องฉีดค่ะ เราเตรียมน้ำร้อนมานะคะ วันนี้พร้อมมากๆนะคะ นี่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะครีมเทียมนะคะจากพืชนะคะ ดังนั้นไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ พลังงานน้อยมากนะคะ พลังงานแค่ 60 กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เราเตรียมน้ำร้อนมาจากบ้านนะคะ เรียบร้อยนะคะ ชงน้ำร้อน สดชื่นนะคะ วันนี้พักผ่อนนะคะ วันนี้พักผ่อน1วันนะคะ นี่ค่ะ วันพักผ่อนครึ่งวันนะคะ หอมมากพลังงาน 60 แคลนะคะที่ใครที่ติดเครื่องดื่มนะคะ ลองเปลี่ยนเครื่องดื่มนะคะ มาเป็นกาแฟง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะนิสาดื่มเป็นประจำค่ะ จากน้ำหนักเกือบจะ 80 นะคะ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 58 นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีนะคะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปได้ดีค่ะ ดื่มเลยค่ะ น้ำร้อนมากนะคะ ต้องค่อยๆจิบนะคะ อร่อยนะคะ นี่ค่ะฝากไปด้วยค่ะ สุขภาพดีที่เราเลือกเองได้นะคะ โอเคค่ะ